FA แถลง เบนไวท์กลับบ้านเหตุผลส่วนตัว ไม่ลงเล่นเกมที่เหลือให้อังกฤษ เบนไวท์สตาร์ทีมชาติอังกฤษ ออกจากแคมป์ฟุตบอลโลก และจะกลับบ้านเนื่องด้วยเหตุผลส่วนตัว โดยสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือ FA ออกแถลงการณ์ว่า เบนไวท์จะออกจากแคมป์ฝึกซ้อมของทีมชาติอังกฤษที่อัลวาครา และกลับบ้านด้วยเหตุผลส่วนตัว โดยคาดว่ากองหลังของทีม arsenal จะไม่กลับมาเข้าร่วมทีมในช่วงที่เหลือของทัวร์นาเมนต์ จากรายงานข่าว ไว้เป็นตัวสำรองที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในเกม 2 นัดแรกของอังกฤษ แต่เขาไม่ได้มีส่วนร่วมในนัดสุดท้ายกับเวลส์เมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมา และหายไปจากการฝึกซ้อมของอังกฤษเมื่อวันจันทร์เนื่องจากอาการป่วย แต่ยังไม่มีการยืนยันถึงเหตุผลทั้งหมดสำหรับการกลับบ้านของไวท์ สำหรับไวท์นักเตะวัย 25 ปีรายนี้ลงเล่นให้ทีมชาติของเขาไปเพียง 4 นัดเท่านั้น โดยทั้งหมดเป็นเกมกระชับมิตรแต่ฟอร์มของเขากับ arsenal ในฤดูกาลนี้ถือว่ามีผลงานที่ยอดเยี่ยมมาก จนทำให้เขาได้รับเรียกติดทีมชาติอังกฤษชุดฟุตบอลโลก 2022 ที่กาตาร์